สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำวัตถุมงคลกับเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นมหาจตุรทิศนะครับไตรมาสเจริญพรห้าสามพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะนะครับสำหรับรายการนี้จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับสำหรับรายการนี้นะปลุกเสกถึง ห้าวาระนะครับ ก็ปลุกเสกที่พุทธาภิเษกที่วัดห้วยเงาะโดยพ่อท่านเขียวแล้วก็วัดสำเภาเชย แล้วก็ วัดทรายขาวด้วยนะครับ แล้วก็มาปลุกเสก วัด ห้วยเงาะอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่รูปแบบเหรียญมาชมกันได้นะครับ รูปแบบเหรียญน่าจะเป็นรูปแบบเหรียญรูปไข่อันนี้ซองเดิมนะขออนุญาตแกะจากซอง อันนี้เป็นซองเดิมนะครับซองเดิมซีลเดิมนะนะครับ ในหมวดนี้ในหมวดพระเครื่องอะไรครับ หมวดพระเครื่องร้อยเดียวอีกแล้วเหรอโอ้โหพี่ๆหลายคนบอกโอ้แกะไม่ออกครับพี่ทำไงดี ขอแกะก่อนนะครับ หมวดพระเครื่องร้อยเดียวนะเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตแกะสดๆเลยโอ้โหผิวเดิมซองเดิมอย่างนี้ร้อยเดียวเอาเรื่องกระเบื้องร้าวแล้ว มีจำนวนจำกัดแบ่งปันให้พี่ๆนะโอ้โหดูพี่ดูดิ โอ้โหดูครับ โอ้โหดูบล็อกดิบล็อกเป็นบล็อกวงเดือนเลยนะนี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ พ่อท่านเขียวนะปีห้าสามข้างหลังก็จะเป็นโค้ดเจดีอย่างงี้เฮ้ย อันนี้รอยจานหรือ คงไม่ใช่นะ มีเลเซอร์ตรงนี้แล้วก็เลขโค้ด run number ครับ อย่างนี้นะครับข้างหลังคำว่าเจริญพรเนาะ เอาเรื่องกระเบื้องร้าวแล้วเหรียญรุ่นนี้ครับใครสนใจรีบเลยนะครับในหมวดพระเครื่องเท่าไหร่ครับ ร้อยเดียวนะครับมีจำนวนจำกัดกัดกัดอีกแล้วโอ้สวยจริง โอ้สวยมากเลยไปมาสวยนะครับเนี่ย ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับข้างหน้าก็มีโค้ดเห็นไหมโค้ดที่สังกตินะครับ